สวัสดีจ้า วันนี้นะก็จะมาสอนทำน้ำยาทำสไลม์เดี๋ยวดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะ แล้วก็ดูสิ่งที่ต้องเตรียม สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีอ่านี่ แป้ง น้ำยาล้างจาน <laughs> มันลื่น แล้วก็มีแฟบ มี best order ก็คือกลิ่น แล้วก็นี้เป็นกระปุกใส่น้ำยาทำสไลม์แล้วในนี้ก็มีน้ำยาทำสไลม์อยู่ด้วยนะจ๊ะ ว้ายตาย เรานี่ก็จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยน พอดีว่าใส่กล่องนี้ไว้อะ ใส่กับกล่องเก็บไว้ที่ฟันนี่แหละ แล้วก็พิมขอใช้เป็นน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าน้ำร้อนตอนนี้พิมก็เอาไว้อยู่ในนี่เลย ก็คือกาต้มน้ำ <coughs> แล้วก็ ภาชนะก็จะมีอ่า เป็นแก้ว แก้ว ไม้ตะเกียบ ก็จะเป็น ชาม เดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าไหม เออเดี๋ยว สักครู่ แล้วก็จะใส่อ่า พอดีว่าในนี้มันมีน้ำอ่ะ แป๊บนะ ก็จะเป็นนี้ใช่ไหมแล้วก็จะใส่แป้งลงไป กลิ่นมันอาจจะคละคลุ้งนิดนึง ใช้แป้งมันก็อาจจะแพงนะ ขอโทษนะคะพอดีว่าตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่ถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็จะใส่น้ำยาสไลด์ลงไปพอประมาณ แล้วก็คนให้เข้ากัน แบบคนแบบจนกว่าจะแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดเลยอะ ถ้ารู้สึกว่าเหมือนกับจะไม่พอก็ต้อง ใส่แบบ ให้มันพอนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ ก็จะเป็นพอประมาณเหนียวเหนียว ถ้าเกิดว่าแบบมันจับกันเป็นก้อนแล้วแบบ มันแข็งไปเลยอะนั่นแหละอันนั้นอะควรที่จะใส่เพิ่มนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวคนนี้กัน ต่อไปก็จะใช้แก้วตัวนี้ค่ะ แก้วตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ ใส่เอ็ม น้ำลายเอเลี่ยนตัวนี้นะคะลงไปในแก้ว แต่สักครู่ เฮ้ยมันเอาออกไม่ได้ เอาไม่เยอะนะ ประมาณเท่านี้พอ ใส่ประมาณเท่านี้แหละ ใส่มาไม่ค่อยเห็นเลย ใส่ประมาณเท่านั้นแหละ ใส่ประมาณเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอ่าใส่น้ำอ่าเป็นน้ำร้อนนะคะ ใช้เป็นน้ำร้อนเห็นไหมคะเป็นสีแบบนี้แล้วนะ ทีว่าป้ายมันหลุดอ่ะ กดน้ำ ใส่ไป พอประมาณประมาณ เท่านี้เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่ ก็จะแบบเห็นว่ามันแบบออกจะแตกๆแล้วนิดนึง ก็คนกันเลย คนแล้วมันจะไม่มีเศษ ตัวน้ำลายเอเลี่ยนเลย จากนั้นก็จะใส่แฟบลงไปในน้ำตัวนี้ <coughs> ใส่ก็ใส่เยอะอยู่นะ ใส่ก็ตั้งแต่จากครึ่งแก้วก็เหลือประมาณเท่านี้แหละ จากครึ่งแก้วก็เหลือประมาณเท่านี้ ก็ใส่ไปประมาณคืบหนึ่งประมาณเท่านี้ ก็ใส่เยอะอยู่ <coughs> แล้วก็คนให้เข้ากัน นะ ก็คนแล้วแบบมันก็มีฟองก็ คนเรื่อยๆหน่อยก็แล้วกัน ใส่น้ำเพิ่มอีก สามารถใส่น้ำเพิ่มอีกได้เรื่อยๆ จากนั้นขออนุญาตเปิดอ่ำ best order นะคะ ใส่ลงในนี้นะคะ จะใส่เยอะหน่อยประมาณฝานึงค่ะ ฝาเล็กฝาใหญ่ใส่ได้เยอะ ใส่ได้เลยนะคะ ตามตามที่ชอบค่ะแบบคนชอบกินวานิลาแบบวานิลาแบบแรงๆค่ะก็จะใส่แบบประมาณฝาหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตเทก่อน พอดีว่าเราทำคนเดียวใช้คนเดียว ก็เลย แบบ นี่ไง ก็ใส่ไปประมาณฝาหนึ่งอันนี้คือฝาแบบเต็มเลยนะ นี่ใส่ไปในนี้เลย ใส่แล้ว เดี๋ยวสักครู่ นะ เสร็จแล้วปิดแล้ว จากนั้น นะคะ ก็ใช้ไม้ตะเกียบของเราคนเลย คือวานิลามันก็จะเป็นน้ำอะเนาะ มันก็จะเป็นน้ำแบบน้ำดำๆ มันก็อาจจะแบบดำๆบ้าง แต่ว่าก็เพราะมันแบบไม่ดำหรอกแต่ว่ามันเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะจ๊ะ นี่ใช่ไหม ก็คนจนกว่ามันจะเข้ากันแล้ว ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากันแล้วล่ะ อาจจะยังไม่เข้าหมดก็อาจจะต้องคนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ต้องเอาเข้าถึงขนาดก็ได้เพราะยังไงเราก็ต้องได้มาคนต่ออีกนะคะงั้นก็จะใส่น้ำอันนี้ลงไปนะคะ ใส่ไปหมดเลย ก็จะคน มัน มันฟองใหญ่เลยนะ ร้อนมากค่ะ ก็ มันก็ทำเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้แหละ นี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะใช้กับ กาวใสได้หรือเปล่าสไลม์ใสได้ไหมแต่รู้แต่แค่ว่านั่นแหละใช้กับสไลม์ขุ่นได้แน่นอนและอีกอย่างนะคะเนี่ยค่ะเป็นสูตรที่พิมคิดเองเลย ก็คือ พิมเนี่ยคิดเองแล้วแบบว่าเดาๆทำเลยนะ ใช่เดาๆทำไปเลย น้ำลายเอเลี่ยนนี่สีอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ละลายได้อยู่แล้ว ขอโทษด้วยนะคะถ้ามีเสียงอะไรสอดแทรก แล้วจากนั้นนะเดี๋ยวก็จะพาไปทดลองแต่ว่าตอนนี้นะก็อย่าลืมแพ็คใส่กล่องแล้วก็แค่นี้แหละก็เสร็จได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกับการทดลองกับน้ำยาทำสไลม์นะคะ ในคลิปใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะ นี่ค่ะก็เป็นน้ำยาทำสไลม์สูตรของพิมพ์เอง นี่ ก็ในกล่องก็มี เป็นลักษณะนี้ ก็อาจจะเปื้อนนิดนึง เพราะว่ามันก็ถูกแฟบถูกอะไรบ้างนะคะ อืม บ๊ายบายนะคะ จุกรูบ๊ายบาย